สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล อืม ให้ตายสิพอจะไลฟ์ทีไรผมมันก็จะแบบนิดนึง สวัสดีค่ะ คิดถึงจนนั่งนับวีรออ่ะโอ้ยเกินไป คิดถึงก็ไปปั่นวิวเมลอนนู่น จะได้เห็นหน้ากันตลอดเลยนะ ถ้าปั่นวิวเมลอนนะ มาแล้วสวัสดีค่ะ ฮัลโหล144พี่เหรอ ไม่นะนี่หนูใช้เน็ตบ้านแล้วนะ เป็นไปไม่ได้ จริงเหรอ คิดถึงมากๆจ้า Oh I'm gonna be now สักครู่อุ้ยเผลอปิดเน็ต ฮัลโหล อ่ะแจ้งเตือนแล้วพอแจ้งเตือนแล้ว เตือนไม่ขึ้นหนูก็เพิ่งขึ้น หนูที่จริงหนูไม่ใช่หนูไม่ได้บินนะทุกคนตะเกียหนูแค่เผลอไปปิดเน็ตตัวเอง <laughs>